ผู้บ่าวไทบ้านวิถีอีสานสวัสดีครับผม มื้อนี้ผมมานอนนาใส่เบ็ดคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้สิมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มาใส่เบ็ดครับผมเบ็ดปลามื้อนี้ได้เหยื่อจิ้งหรีดครับผมมาใส่ บรรยากาศนอนอยู่ข้างกองไฟก็จั่งซี้ล่ะครับผม ตามไปลุ้นนำกันครับผมว่าจะหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ไปครับผม ไปลุ้นนำกันเลยครับผม
ไปครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าจะโดนบ่โดนครับ มือนี้ได้ จิ้งหรีดครับผม เหยื่อเด็ดครับเหยื่อเด็ด ไปลุ้นนำกันครับว่าว่าจะได้บ่ได้ครับผม ไป
เอาละพี่น้อง โดนครับโดน บ่รู้ว่าปลาหยังครับรู้แต่ว่าโดนครับหลังแรกนี่ ปลาดุกครับปลาดุก ใส่กำลังสวยเลยครับผม งัดขึ้นมาจัดไป โอ้โหใส่สวยครับปลาดุก เหยื่อแม่งแน่นอนเลยครับ ปลาลงนี่เร็วครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม
นอนในแม่งแห้งครับ มาครับ อย่างนี้นะ โดน ไหวพี่น้อง อยู่นะ อยู่นะอยู่นะ มาอีกแต้มครับผม แต้มที่สามของรอบนี้ ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ ไปเลยพี่น้องเนี่ยหลอน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยว วางไปสิเลยครับผม เอาพี่น้องคัดติง คัดติงครับผมคัดติง เอาละ ดุกครับดุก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  ดุกครับผม โอ้อยู่เด้อ ขอหนวด มามามา มามา มามามา โอ้ใส่สวยครับผมปลาดุก ขออนุญาตเก็บนะครับผม ช่วงปลาลงอยู่ใส่แม่งกินดีนะครับผมจะบอกให้ แต่ว่าต้องทนเสียบเงี้ยจังหน่อย เห็นไหมครับรอนเนี้ย อืมขากลับมาครับผม ใส่ป๊อกใส่ป๊อก ใส่ป๊อกเบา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 อย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุด อ่า ขากลับผมใส่ป๊อก อีกหนึ่งแต้มครับผม บอกแล้วครับปลาลงนี่ไม้แตกครับผม เงี้ยแม่งเลย ขออนุญาตเก็บครับ ไม้แตกครับผม นี่ครับเนี่ยจิ้งหรีดครับผมขออนุญาตเก็บครับดุกอีกแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้ มันกินบ่ถึกว่ะ ขออนุญาตเสียบเงี้ยเด้อพี่น้องเด้อ โดนครับโดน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  โดนครับอือ มีตัวมีตัว ใส่ปอกใส่ปอก ขออนุญาตเก็บครับผม ผมโอ้ โดนปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง เออ ขากลับครับ ไซส์สวยอีกแล้วปลาดุก แต้มที่สองครับปลาดุกนี่ ขออนุญาตเก็บครับผม หมานอีกแล้ว ครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับผม ใส่สวย อู้ พันคักแท้ พันนุ่มเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ใส่ปอกครับใส่ปอก ใส่ปอกครับผม มาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับผม อ่าฟันนุ่มอุ้มดอกนี้ มาแกะมา อืม ใสสวยอีกนะครับพี่น้อง ว่า
เอาครับพี่น้องหลังนี่โดนโดนครับโดน โอ้โดนครับ ใส่กำลังงามเลยครับปลาค่อตัวนี้ อยู่นะครับอยู่ อยู่ครับมากครับโอ้ใส่สวยครับ กำลังพอดีเลยครับใส่นี่สวยๆลงปลาลง นี่ครับโอ้หลายครับเยี่ยแม่งเร็วครับผม ตัดไปครับเก็บครับไปรุ่นหลังต่อไปครับ
อู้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 อยู่อยู่อยู่ ถือกบครับผมพี่น้อง ถือกบ กบกินแมง โอ้โห โอ้ กบกินแมงครับผม <laughs> กบกินจิ้งหรีดครับจังหวะนี้ โอ้โห มาอย่างไรครับเนี่ย อือหือฟุกครับผม จัดไป เก็บครับ ขั้นกุ้งครับพี่น้องขั้นกุ้ง โอ้อยู่ อยู่ครับอยู่ ใส่สวย ใส่สวยแล้วครับ เนี่ย เก็บครับผม กับน้องใจมู โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก
เอาเลยครับพี่น้อง ปลาดุกใส่สวยครับปลาดุกใส่สวย โอ้โห กำลังงามเลยครับปลาดุกตัวนี้ โอ้สวยสวยครับตัวนี้ เนี่ยแม่งนี่กินสุปลานะครับจะบอกให้ ช่วงน้ำปลาสิลงนี่จัดเลยครับเนี่ยแม่งเร็วครับหล่อนดีความครับผม ใส่กำลังสวยเลยครับปลาดุก ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม
อื้อหือ ปลาดุกสวยเลยครับผม ใส่สวยครับ จัดไปเก็บเหมือนเดิม บัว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 หลังเลยครับ หลังเลยมาโดน
โอ้พี่น้องปลาดุกตัวนี้งามแฮงครับผม สุดท้ายแล้วครับผมสิลากันไปด้วยปลาดุกตัวนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเหยื่อกระเบิดครับ ผมสิได้กู้เบ็ดเมื่อวานนะครับเนาะ ไปแล้วครับผม จบแค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะผมขอบคุณครับที่รับชมครับผม